สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Democracy X Innovation ครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องอะไรดีครับ คุณบอกกับผมว่าคุณจะพูดเรื่องนางงามเหรอฮะมันมีอะไรน่าสนใจครับ
ไม่ก็เห็นตอนนี้มันเป็นข่าวความจริงก็เพิ่งเมื่อวานเพราะวันนี้เราอัดกันวันพุธ
วันพุธครับ
ทีเนี้ยเมื่อวานมีข่าว Miss Grand
ต่างกันไง เอาเอา
มี Miss Universe มี Miss Grand เท่าที่ทราบ
โอเค แล้ว Miss Thailand อะไรนั่นล่ะ
Miss Thailand ก็
แล้ว Miss Thailand Universe อันเดียวกันปะ
ก็คือมันจะมีเวทีระดับประเทศแล้วค่อยส่งไปเวทีระดับนานาชาติอย่าง
โอเค
Miss Grand เนี่ยก็คือ Miss Grand Thailand แล้วค่อยส่งไปเป็น
ครับ
Miss Grand แบบระดับนานาชาติทั่วโลกที่แบบ
อืม
แข่งหนัง Miss Grand Thailand ก็คือแข่งกันในระดับจังหวัดตัวแทนจากจังหวัดนี้นี่นี่นี่ที่เขาจะมีแบบชื่อตื้อตื้อบุรีรัมย์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
อันนี้ก็คือไปแข่งในเวทีนานาชาติก็คือเป็นสมมุติชื่อตื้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 อไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ยก็แข่งกันกี่ประเทศก็ว่ากันไป
ครับ อ๋อแล้วไอ้ที่เรากำลังจะพูดถึงวันนี้นี่คือระดับโลกไหม
ใช่เป็นระดับโลกเพราะว่าเราได้ระดับตัวแทนระดับคุณคิดเงี้ยเหมือนมีตัวแทนระดับหมู่บ้านไปแข่งในระดับประเทศและตัวแทนระดับประเทศไปแข่งในระดับโลกอ่ะเออ
อืม ครับ อืม โอเค
ประมาณนั้นแล้วก็ของไทยเราก็ได้แล้วก็คือเป็นคุณอิงฟ้า
ครับ แล้วแล้วคือเกณฑ์เกณฑ์นี่คือยังไง
อ่ะ
ต้องสวย
คือส่วนตัวเรามองว่านี่มันเป็น subjective
ครับ อืม
ถูกต้องไหมแล้วความสวยเนี่ยแต่ละยุคมันก็ต่างกันสมัยแต่ก่อนก็คืออาจจะเน้นหน้าตาแบบหน้าไทยหมวยหรืออะไรอย่างงี้ไหม
ครับครับ อื ม จิ้มลิ้ม อื
แล้วต่อมาก็ไทยหน่อยแล้วตอนนี้ก็คือนิยมลูกครึ่งแล้วตอนนี้ก็น่าจะเริ่มกลับมาหันหาไทยมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยความสวยมันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่แต่กับยุคสมัยกระแสอย่างเงี้ย
ม ครับ ผมผมก็ไม่ได้ติดตามเหมือนกันนะผมก็เลยไม่รู้
ก็เขาบอกกันว่าผู้ชายเชียร์บอลกระเทยแล้วก็ผู้หญิงเชียร์นางงาม
โอเค อ่า ผมก็ไม่เชียร์บอลเหมือนกันนะ <laughs> นางงามบอลผมไม่ดู ไม่ดูอะไรสักอย่างเลยครับชีวิต เมื่อก่อนดูมวยปล้ำก็เลิกดูไปแล้วฮะเบื่อฮะ
ชายแท้เหรอ
มันไม่รู้เหมือนกันฮะ แล้วแต่คุณจะคิดแล้วกันนะ ตอนนี้เราก็ต้องโปรโมทความหลากหลายทางเพศไง
ก็คือไม่ได้เป็นคนที่ดูนางงามขนาดนั้น
ครับ
แล้วก็คือแบบเอาตรงนี้เนี่ยมันเป็น community ที่แบบคนเขาค่อนข้างเขาเรียกอะไรบ้าคลั่งกันในระดับหนึ่งบ้าคลั่งในที่ไม่ได้เป็น negative term นะคะบ้าคลั่งแบบ really really into the เออชอบแบบชอบอะ
อืมอืมอืม ชอบชอบอ่ะชอบมากมากอ่าชอบมากมาก
เออชอบมากๆคือแบบมีการวิเคราะห์นางงามมีเวทีวิเคราะห์นางงามเหมือนบอลเลยคุณอย่างนั้นเลยคือมันเป็นความชอบส่วน
อืม ครับ อื ม
บุคคลส่วนตัวแล้วก็ส่วน community นั้นๆซึ่งเราก็มองมันเป็นอะไรที่
ครับ
healthy ดีแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆเวทีทุกเวทีเลยก็ได้ไม่ใช่หลายๆเวทีหรอกนางงามจะเกี่ยวพันกับเรื่องของประเด็นสังคมการเมือง
ครับ อืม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 
เสมอมาแม้กระทั่งรอบเนี้ยที่คุณอิงฟ้าใช่ไหมไปก็ได้มีการพูด speech
ครับ
อ่าแน่นอนมันก็เป็นข้อถกเถียงกันได้ในเรื่องของภาษาสำเนียงอะไรอันนั้นก็แล้วแต่ส่วนบุคคลก็แล้วกันแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีในประเด็นเรื่องของการเมืองในข้อคำถามว่าแบบเออเหมือนเหมือนคุณอิงฟ้าเขาตอบประมาณว่าปูตินแบบทำอย่างนี้มันไม่ดีนะไปฆ่าคน ไม่รู้เรื่องอะคน innocent อะไรอย่างเงี้ยให้หยุดหยุดสงครามหยุดอะไรอย่างงี้เออก็มันเป็นการแสดงออกส่วนมากคำถามของนางงามมันเป็นอะไรที่การเมืองอยู่แล้ว
อืม ครับ
เออของคุณอิงฟ้านี่ก็ไม่ต่างกันทีนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงโต้เถียงกันมาบ้างว่าเฮ้ยไปพูดอย่างเงี้ยมันมันดูไม่ใช่เพราะแบบเวลานางงามเขาฝึกกันอะ coaching อะไรเงี้ยเขาจะมีการโค้ชคำถามว่าจะต้องตอบยังไงจะต้องมีแบบเป็น speech แบบ actual speech อะไม่ใช่อันนี้ที่เป็น
อืมอืมอืม
sentence อะไรเงี้ยอันนี้ก็มี argument มานะคะแล้วก็บอกว่าการที่คุณอิงฟ้าไปพูดนี้มันทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไหมและเอเปกมันกำลังจะมา
อืมอืม ครับ อืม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 
แล้วปูตินเนี่ยก็คือมาในขณะที่โจไบเดนไม่มาน่าจะส่งคนมา
จะมาปะปูตินมาไหม จริงว่า
ไม่รู้
อยากเจอมากเลย
เอ้ย
แต่คงเจอไม่ได้หรอกนะระดับนั้น
ถ้าเกิดคุณเจอได้คุณอาจจะเจอแบบ เอ็ม สิบหก ก่อน
อ๋อแล้ว
อะไรอย่างงี้ไม่ก็นั่นแหละก็คือมันก็เป็นประเด็นเชิงการเมืองที่มันมีความละเอียดอ่อนเพราะงั้นเนี่ยพวกเขาเรียกกันว่าพี่เลี้ยงนางงาม
อืม
ก็จะมีความสำคัญในการ coaching นอกจากเรื่องท่าเดินเรื่องจาก
อืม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 
costume เรื่องจากทรงผม makeup สไตล์
อืม
makeup
อืม
ก็ยังมีเรื่องทัศนคติอะไรอย่างนี้เพราะว่าเวทีพวกเนี้ยมันเคยมีคนออกมาพูดประมาณ สองสาม ปีก่อนว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะเกี่ยวกับการเมืองเลยอย่ามาโยงเลยคือเวทีเนี้ยตั้งขึ้นมาตั้งแต่ต้นมันก็การเมืองแบบสังคมอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
อ่าอ่ะ argument แรกก็คือมันเป็นเวทีค่านิยมปิตาธิปไตย
อืม
ที่เขาจะชอบบอกกันก็คือเอาผู้หญิงมาจับแต่งตัวเล่นแล้วก็มาโชว์เนื้อโชว์หนังอะไรเงี้ยสมัยแต่ก่อน
อืมก็เดี๋ยวทุกคนต้องแต่งชุดว่ายน้ำหมดคือต้องให้เห็น
เออ yes สรีระ
ไปจนถึงรูขุมขนอะไรประมาณนั้นเอ้าก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมดูแล้วผมยังคิดเลยว่าทำไมมันจะต้องแต่งชุดว่ายน้ำด้วยอ่ะ
เออก็ก็การเมืองก็อ่ะอย่างถ้าดูของไทยย้อนกลับไปอ่ะเวทีนางงามแรกอ่ะเป็นเวทีนางงามเพื่อเผยแพร่รัฐธรรมนูญของไทยนะสองสี่ประมาณสองสี่เจ็ดศูนย์
อืม อืม โห
เวทีนางงามแรกอ่ะเขาถึงได้เรียกว่านางสาวไทยคำว่านางสาวไทยความจริงถูกผูกติดไว้กับภาครัฐภาครัฐ
อืม อืมอืมอืม อืม
ไม่ยอมให้เอกชนเอาไปใช้เพราะเขามองว่ามันเป็น representative ของรัฐไทยอ่านี่ก็จะพูดต่อว่า
อืมลุ่ลุ่มลึกมากเลยนะครับ
แน่นอนเขาบอกว่าเวทีประกวดนางงามเนี่ยนอกจากจะประกวดสรีระประกวดความสวยงามในภายใต้ระบบปิตาธิปไตยแล้วเนี่ยมันยังเป็นการแข่งขันกันของความเป็นชาตินิยมเพราะคุณเวลาคุณไปเวทีโลกเนี่ยสิ่งที่คุณ
อืม ครับ
representative อะ
อืมอืมอืม
ก็คือคุณ represent ความเป็นไทย
อืมอืม
อะไรที่มันเป็นไทยคุณก็โกยมาหมดไม่ว่าจะหนุมานมวยไทยรถตุกตุกอะไรก็ได้ที่คุณสามารถยัดได้ว่านี่ความเป็นไทยคุณหยิบออกมาแล้วเวลาคนเชียร์เนี่ยเขาไม่ได้เชียร์แค่บุคคลความสวยแต่เขาเชียร์ว่านี่คือประเทศไทย
อืมอืมอืม
ก็เหมือนเชียร์บอลบอลโลกอะในในหนึ่งอะนะ
วอลเลย์บอลด้วยหรือเปล่า
วอลเลย์บอลเออ
อืมตะกร้ออะไรพวกเนี้ย
โอ้แต่ก็ใช่ใช่
ทุกอย่าง
โอลิมปิกอะไรที่มันเป็นเวทีการแข่งขันระดับโลกแล้วมีไทย
อืม
represent อะ
ครับ
อันเนี้ยมันคือเป็นการสนับสนุนความเป็นชาตินิยมในระดับหนึ่งและเวทีนางงามเนี่ยก็กลายเป็นเวทีที่แข่งขันกันไม่ใช่แค่ในระดับความสวยงามหรือว่าทัศนคติแต่คือชาติฉันมีดีกว่าหรือไม่ดีกว่า
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยพอหลังจากมันจะหลังจากยุคที่รัฐผูกขาดคำว่านางสาวไทยไว้กับรัฐอย่างเดียวเนี่ยมันก็มาสู่รัฐที่มันมีความเป็นเอกชนหรือทุนนิยมมากขึ้น Miss Universe เนี่ยตอนช่วงปลายสงครามเย็น
อืมครับ
ก็กลายมาเป็นกลายมาเป็นเวทีเพื่อ commercial มากยิ่งขึ้นเวทีเพื่อ
อืม อืม
entertainment
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ปลายสงครามเย็น
สงครามเย็นเลยด้วยซ้ำอืมก็คือหลัง
เออ หนึ่งเก้าหก
อ๋อก็เป็นยุคหกศูนย์เจ็ดศูนย์ประมาณนั้นโอเค
ใช่ใช่ ก็คือมันมีเวที Miss Universe แต่ทีเนี้ย Miss Universe ก็ส่งออกมาให้ในแต่ละประเทศอะ
อืม
มี Miss Universe Thailand Miss Universe เอ่อ China Miss Universe ต่างๆตึ๊ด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 โคลัมเบียอะไรก็ว่ากันไปแล้วประเทศไทยก็รับมาแล้วก็เอกชนก็เข้ามา
ครับ อืม ครับ อืม
ทำนางสาวไทยอันนี้ Miss Universe ไทย
อืมโอเค
อ่า แล้วในช่วงสงครามเย็นประเทศไทยก็ได้เป็น
อืม
Miss Universe ระดับโลกถึงสองตำแหน่งด้วยกัน
อืม
เออแต่ว่า
ก็คือพูดง่ายๆว่ามีคนไทยไปติดอันดับในโลก
ใช่แล้วคุณรู้ไหมทำไมเราติดเพราะเราเป็นพันธมิตรกับอเมริกาอย่างเหนียวแน่น
อ๋อโอเคไม่ใช่เพราะเราสวยใช่ไหม
เราเป็น โอ้
<laughs> โอเคครับ
แต่อย่างที่บอกงานงานมันคู่กับการเมืองเขาล็อก
อืม ครับ
ไม่อยากจะใช้คำว่าล็อกมงไปแล้วแต่ว่าจะได้ขึ้นไป
อืม
top สิบ top ห้าเนี่ย
อืม
เขาดูบริบทการเมืองบริบทสังคม
อืม
แล้วก็ดูว่าจะให้ตำแหน่งใครอะไรมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์อะ
อืม อืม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 
ก็เหมือนที่เราคุยพูดกันนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งที่เอามาเป็นอำนาจในการต่อรอง
อืมก็คือพูดง่ายว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นพันธมิตรกับชาติที่เป็นคนจัดอะคุณก็ไม่มีทางที่จะไปติดอันดับใหญ่ๆดีๆได้
negotiate ได้ ใช่ในช่วงในช่วงสงครามเย็นมันค่ายค่ายมันแรงใช่ไหมล่ะค่าย
อืม อืมแล้วก็ ผมไม่รู้ว่าในในครั้งล่าสุดเนี่ยนางงามหรือว่าโมเดลของเอ่อประเทศรัสเซียเนี่ยอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
นู่นนี่นั่น
หรือว่าไม่ได้เข้าแข่งขันแล้วแล้วแต่แล้วผมก็ถ้าผมเดาไม่ผิดในแบบของผมเนี่ยนะผมก็จะเดาว่าที่หนึ่งปีนี้ก็น่าจะเป็นยูเครนหรือเปล่า
อุ๊ยเออ <laughs> ไม่ใช่ค่ะบราซิลถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อเอาไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อโอเค
เออ
ผมผมว่ามันก็โอเคนะคือคือจริงๆแล้วอ่ะคือความความคิดแบบเนี้ยนะฮะคือผมผมคิดว่าสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาคนเราพูดอะไรเล่นๆกันเนี้ยเราก็ต้องตอบว่าต้องตอบแบบนางงามอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีคำตอบลักษณะนี้อยู่
เวลาเขาพูดว่าตอบแบบนางงามคือตอบแบบปลอม
ก็ใช่ไงก็คือทีนี้ว่าเพราะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้คำว่าตอบแบบนางงามเนี่ยนะคิดว่ามันมันมันกลายเป็นสิ่งที่ถูก depoliticize ออกไปอ่าก็คือไม่ทำให้มันออกมาจากการเมืองทำให้มันออกมาจากความขัดแย้งทำให้มันออกมาจากความ struggle ต่างๆไงอย่างสมมุติว่าผมถามคุณว่าคุณเนี่ยนะ ทำไมคุณดูเป็นคนดีมีคุณธรรมจังเลยอะไรเงี้ยเขามาทำกับคุณขนาดนี้แล้วเนี่ยทำไมคุณยกโทษให้เขาอีกอย่างเงี้ยสมมุติผมถามคุณอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ผมก็จะตอบแบบนางงามมันต้องตอบว่าเราต้องมีความแบบเมตตากรุณาอะไรเงี้ยหรือเราแบบเลิกแล้วต่อกันอย่าไปเอาความเขาอะไรประมาณเนี้ยแทนที่ความรู้สึกจริงหรืออาจจะไม่ใช่จริงๆก็ได้อาจจะแบบถ้าเกิดว่าตอบแบบความเป็นจริงหน่อยถ้าเขามาทำอะไรกับคุณที่ไม่ดีกับคุณสักอย่างคุณจะตอบว่า
ซัดมันเลย
ซัดมันเลยมันต้องได้รับผลกระทบตามที่มันทำไว้แล้วอะไรประมาณนั้นแต่นั่นมันไม่ใช่คำตอบแบบนางงามไง
อืม
มันไม่ใช่คำตอบในลักษณะการเมืองแบบที่
โลกสวย
ช่วงชิงอำนาจกันนึกออกว่าในลักษณะนั้นแต่คุณพยายามที่จะเหมือนกับตอบว่าโอเคแบบเราลำบากยอมลำบากนิดนึงก็ได้เพื่อให้มันเกิดความสงบหรือมันไม่เกิดเรื่องอะไรมากขึ้นเงี้ยหรือบางทีบางคนก็ตอบแบบนางงามก็คือตอบให้มันมีความขัดแย้งน้อยที่สุดอะไรเงี้ยซึ่งความขัดแย้ง
อืม อื ม
ในบางประเภทหรือความขัดแย้งผมว่าหลายๆประเภทเลยนะมันเป็นมันเป็นฐานสำคัญของการเกิดขึ้นของการเมืองด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ย
อืม
แต่แต่คำตอบแบบนางงามเนี่ยที่ชอบพูดกันอาจจะพูดกันเล่นๆเนี่ยผมว่ามันน่ามันมันมันเป็นคำตอบที่ฟังดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะถูก depoliticize แต่ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปแบบที่คุณพูดเนี่ยคุณพยายามที่จะบอกว่าจุดกำเนิดต้นกำเนิดของมันนะมันเกิดขึ้นมาจาก politics มันเกิดขึ้นมาจากการเมืองความเป็นการเมืองในทางใดก็ทางหนึ่งถึงแม้อาจจะไม่ใช่การเมืองตรงๆแบบที่แบบเลือกตั้งเลือกผู้นำหรือการเมืองแบบระหว่างประเทศแต่มันคือการเมืองก็คือการเมืองในลักษณะที่พยายามที่จะใช้สิ่งที่เราอาจจะเรียกกันว่าเป็น
ใช่ค่ะ อือฮึ อืม
soft power อย่างเงี้ยในการที่จะสร้างอำนาจขึ้นมาบางอย่างสร้างความนิยมบางอย่างขึ้นมาอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดว่าการเมืองมันเกิดขึ้นมา
อืม
มันถูก politicize อยู่แล้วอ่าแล้วก็เอาถ้ามองแบบอย่างนั้นเลยก็คือเอาผู้หญิงมาเป็นสิ่งแบบมาเป็นสินค้าบางอย่างอ่าพูดแบบมาร์กซิสหน่อยเนี่ยเออคุณแบบ
Commercialize
commodify เออคุณคุณ
commodity
commodify มนุษย์ให้มันออกมาเป็นสินค้าแล้วก็จะได้เอามาใช้ผลประโยชน์อย่างอื่นอะไรเงี้ยการที่จะมาบอกว่าเฮ้ยเราเราไม่ควรให้เขาพูดในเรื่องการเมืองเนี่ยมันก็ขัดกับ
อืม
จุดเริ่มต้นหรือ origin ของมันตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่แต่คือคือคือถ้าเกิดในในในยาเนี้ยเหมือนคนพูดว่าแบบอันเนี้ยคือ
หรือเปล่า
representative of Thai เพราะงั้น speech ที่ออกไปอ่ะมันถือว่าเป็น representative of Thai ไหมอย่างเช่น
อืม อืม อืม
speech อันเนี้ยที่ว่าพูดถึงคุณปูติน
ครับ
อย่างนี้คือแบบกระทรวงต่างประเทศจะต้องเข้ามาเป็นโค้ชให้กับทางนางงามทุกคนที่จะต้องออกเวทีโลกไหม
อ้าวถ้าเกิดว่าคุณถ้าถามถ้าถามแบบนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าผมคิดว่าเวทีนางงามมันมีอิทธิพลมากจนถึงขั้นที่จะพูดอะไรออกไปแล้วเนี่ยมันจะถึงขั้นกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เลยผมก็ต้องก็ต้องเป็น
อ่า
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า
อ่า
free speech อ่าใช่ไหมคุณเป็นแบบ liberalism เลยเสรีนิยมมากอะไรเงี้ยใครอยากพูดอะไรก็พูดอย่างเงี้ย
อ่าปล่อย
ก็ปล่อยดิใช่ไหม อ่าต่อให้มันกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วไงอ่ะคือแบบงั้นแสดงว่ารัฐคุณมันไม่ดีเองที่คุณไปทำแบบนี้กับคนอื่นถูกไหมถ้ารัฐคุณมันมีความเป็นเสรีนิยมจริงๆเนี่ยอ่าคุณก็ไม่ไม่ไปไม่ไปเป็นประเทศที่ต้องไปมีสัมพันธ์อันดีกับรัสเซียก็ได้ไงใช่ไหมถ้ารัฐคุณเป็นเสรีนิยมแบบเอสโตเนียอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมเริ่มพาดพิงประเทศคนอื่นละ
อืม อืม บอลติกก็ใกล้รัสเซียอยู่นะ
เออเอออ้าวแต่เขาบอกว่าเขาเป็นพันธมิตรกับยูเครนแล้วเขาไม่ชอบรัสเซียไงสองสามวันเนี่ยเขาก็มี statement ออกมาใช่ไหม
อืม
ถ้าคุณเป็นเสรีนิยมจริงจังแบบซีเรียสแบบสหรัฐอเมริกาอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ต้องแคร์รัสเซียก็ได้ใช่ไหมคุณไม่ต้องแคร์อิหร่านยังได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เออยิงดงยิงโดนเนี่ยของเขานั่นแหละระเบิดอะไรนะอะไรนะใช่ไหมคุณก็ ซัดไปเลยไงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นรัฐแบบรัฐไทยอะไรเงี้ยนางงามมันพูดไม่ได้อะไรเงี้ยแสดงว่าคุณยังมีความสัมพันธ์คุณยังแคร์ความสัมพันธ์กับรัฐที่มันไม่เป็นเสรีนิยมอยู่
อ่า เออ
ใช่ไหมแสดงว่ารัฐคุณมันใช้ไม่ได้ไงถ้านางงามมันพูดแค่นี้ไม่ได้
อ้า ว
ในในใน speech เขาพูดคำว่า make love ด้วยเห รอ
make love เอาตรงๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้อะไรกับคุณอิงฟ้านะ แต่คือดูจากภาษาและนัยยะที่เขาจะสื่ออะเราคิดว่ามันไม่ผิดที่เขาจะพูดคำว่า make love เว้ย
อืม
เอาตรงๆก็มีแต่คนที่จิตใจอย่างนั้นแหละที่คิดอะไรอย่างนั้นอะ
คิดอะไรยังไงอย่างนั้นนี่คือหมายความว่าบาบาโอบะอะไรเงี้ยเหรอฮะ
แรงไปไหม เออใช่ คืออ่ะคุณอาจจะเคยได้ยินในเนี่ยมันเป็น quote อะแบบ
จอห์นเลนนอน
make love not war อะ
จอห์นเลนนอน
อันนี้คือแบบคลาสสิกนะปกตินะ เราก็ไม่คิดว่าเรื่องอะไรพวกนี้มันจะมาเป็นประเด็นได้ก็
ใช่ก็คือเหมือนตอนมีสงครามโลกเนี่ยจอห์นเลนนอนก็เปิดห้องให้นักข่าวว่าไปถ่ายตอนนี้เขาบะโอบะกับ
เออ
แฟนของเขาคู่รักของเขาในตอนนั้นก็เพื่อที่จะเป็นการประท้วง
ที่เป็นเอเชียปะ โยโกะใช่ปะ
ชื่อโยโกะนั่นแหละแต่ตามรายงานคือเหมือนกับคือเหมือนกับเบื้องหลังก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแต่ทำไม่ทำก็ช่างแม่งเหอะนะครับนะก็คือหมายความว่าพยายามที่จะสื่อออกในสัญในในเชิงสัญลักษณ์ว่าแบบ make love not war อะไรประมาณนี้คือหมายความว่าคุณทำอย่างอื่นก็ได้โดยที่ไม่ต้องมา
พีไซ
war อะไรเงี้ยผมคิดว่า speech แบบว่า you can make love อะไรประมาณนี้น่าจะน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากความคิด
อ่า
ในลักษณะที่แบบ
หรือบางทีเราคิดลึกกันเกินไป
ไม่ไม่หรอกมันมันมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าในทุกวันนี้ทีเชิ้ตเสื้อเชิ้ตสติกเกอร์
อ่า make love not war อะไรก็ขึ้น
ต่างๆเนี่ยมันมันก็ยังมีอะไรแบบนั้นอยู่อะไรเงี้ย
เออไม่แต่คือเรารู้สึกว่าแบบที่คุณอิงฟ้าพูดก็ไม่ก็ไม่ได้ผิดแล้วมันก็ไม่ได้แปลกแล้วมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรขนาดนั้น
ไม่อืม มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้น
คืออันนี้มันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น pun แบบ pun intent ได้อะ
ครับ
การเล่นคำหรือการอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นมันก็มันก็ไม่ได้เรื่องแย่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมว่าสื่อสื่อสื่อ official ของประเทศตะวันตกหลายๆประเทศเนี่ยนะครับพูด มากกว่านี้แรงกว่านี้เนี่ย
โอ้โห
ก็ยังก็ยังไม่เห็นว่าต้องมาแคร์เรื่องของ
อืม
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมันจะอะไรกับแค่นางงาม่
ใช
เอ่อหรือว่าโมเดลที่ออกไปพูดบนเวทีโลก
ไม่แต่ความจริงอันนี้ก็อาจจะแค่เป็นแบบ
อือฮึ
argument จากหนึ่งใน
ครับ
ล้านอะไรเงี้ยที่แบบมีการออกมาต่อว่าเพราะส่วนมากเขาก็แสดงความยินดีคุณอิงฟ้าได้รองอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
นั่นแหละค่ะก็ก็ก็ถือว่าเป็นการแสดงความยินดีแต่ว่าก็
ครับ อืม
ดูต่อไปยิ่งยิ่งช่วงปีหลังๆเนี่ยวงการนางงามเนี่ยเข้มข้นขึ้นมาก
ครับ
ถึงมากที่สุดแล้วก็เห็นมีข่าวว่าคุณแอนจักรพงษ์มั้งต้องขออภัยถ้าเกิดเออออกเสียงไม่ถูกต้องเท่าไหร่ไป
ไปซื้อใช่ไหมฮะ จักรพงศ์ป่ะฮะ
<laughs> ไปซื้ออ่าเนี่ยเวทีประกวดนางงามในราคาแปดร้อยล้าน
ครับ
เออเป็นเจ้าของแบบหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เดี๋ยวต้องรอดูในอนาคตแต่คิดว่าเมืองไทยก็เป็นหับขับเคลื่อนอย่างหนึ่ง
อื ม ครับ
อันนี้ก็ถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็รอดูว่าเราจะสามารถใช้ไอตัวเวทีเนี้ยเหมือนตอนที่อเมริกาเคยใช้ได้ไหมก็ไม่รู้ว่าทางเราจะมีศักยภาพมากพอหรือเปล่าแต่ว่านี้ด้วยความที่มันเป็นเอกชนไง
ครับ อืม
เราก็ไม่มั่นใจว่าทางความเป็นการเมืองจะแทรกแซงได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ผมว่ามันมันเวทีประกวดอะไรเหล่านี้มันมันมันเป็นกระแสอยู่แล้วก็คือคุณต้องจับกระแสให้ได้แล้วคุณคิดว่าคุณจะใช้กระแสนั้นมาเป็นประโยชน์ต่อความนิยมของคุณ ยังไงมากกว่า คือคือคือยังไงอะถ้าเกิดว่าคุณไปพูดเรื่องอะไรที่มันไม่ใช่กระแสเนี่ย นะ คนมันก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องอะไรที่มันลุ่มลึกมากที่มันดีมันสุดยอดแต่แต่คือมันไม่โดนใจคนอะแล้วมันไม่ popularity มันมันไม่เกิดความนิยมขึ้นพอมันไม่เกิดความนิยมขึ้นใครจะอยากให้คุณเป็น ถูกไหมอ่าต่อให้คุณจะแบบสวยหุ่นดีขนาดไหนอะมันก็มีคนอื่นๆที่ยืนข้างๆคุณที่มันก็สวยหุ่นดี type ประมาณคุณนี่แหละนึกออกไหมไม่งั้นคุณก็ไม่คงไม่ไม่
ใช่ เออแต่เอาจริงๆใช่คือเรารู้สึกว่าแบบเวทีประกวดนางงามมันจะเป็นทรงเดียวกันหมดเลย
ไม่มาอยู่ในรอบรอบท้ายๆหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ ผมผมเคยดูเวทีหนึ่งซึ่งเป็นเวทีไทยนะอันนั้นอะ
อือฮึ
จำไม่ได้แล้วมันนานมากผมเปิดทีวีทิ้งไว้แล้วมันก็ได้ยินนะนานมากหลายผมว่าน่าจะเป็นสิบปีเกินแล้วนะครับ
โห
แล้วแล้วก็มีคำถามตอบคำถามอะไรเงี้ยนะครับก็ถามว่าถ้าคุณย้อนเวลาได้คุณจะทำอะไรนะทุกคนก็ตอบว่าย้อนเวลาได้จะกลับไปอยู่กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับจะไปกราบพ่อแม่รักพ่อแม่มากอะไรเงี้ยแล้วมีอยู่คนหนึ่งคุณรู้ป่ะตอบว่าอะไร
ว่าละค่ะ
ตอบว่า ถ้าย้อนกลับไปได้ย้อนกลับไปหาสมัยอยุธยาจะไปช่วยกู้ชาติอะไรเงี้ย
แต่เป็นที่จดจำนะอย่างเงี้ย
มันเป็นที่จแต่มันไม่ได้ไงคือคนคนนี้เขาก็ไม่ชนะที่หนึ่งเพราะว่ามันไม่โดนใจคุณ
อ๋อนางงามเนี่ยรักเด็กรักครอบครัวรักพ่อแม่มีจิต
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นคุณจะไปรอย้อนกลับไปหาสมัยอยุธยาไปช่วยพระเจ้าพระนเรศวรรบพระเจ้าตากรบอะไรเงี้ยคือคุณเข้าใจว่าคือแบบมันมันออกจะ
กู้กรุงศรี
out of context ไปนิดนึงถึงแม้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีอันนี้ concern เรื่องประเทศชาติยิ่งกว่าทุกคนเลยนะ
เอ
คนบอกว่ากลับไปหาพ่อหาแม่
อไม่ได้เห็นส่วนบุคคลเลยนะ
อันนี้คือคุณรักแค่ครอบครัวคุณไงแต่อันนี้เขาคิดถึงส่วนรวมประเทศชาติเขาจะกลับไปกู้ชาติกู้อะไรเพื่อที่ทำให้เราไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นประวัติศาสตร์เราไม่เสียหายอะไรเงี้ยนี่มันโคตรชาตินิยมเลยคุณสุดยอดไหมคือแบบเนี่ยอ้าวแต่ทำไมทำไมมันถึงไม่ป๊อปล่ะ
เอ้ ย เออ อืม
ถือว่าทำไมมันคุณถึงไม่สามารถที่จะจับการสนใจจากคนอื่นได้อะไรเงี้ยผมคิดว่าตอนเนี้ยวิกฤตโลกมันออกมาอย่างนี้ไงและสื่อกระแสหลักตามหน้าสื่อของสหรัฐของอังกฤษโดยเฉพาะไอ้พวกสื่อที่มันเป็นภาษาอังกฤษที่มัน mainstream ที่ศักยภาพของสื่อสารมวลชนบ้านเราจะสามารถแปลออกมาให้เราดูได้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันออกข่าวมันออกมาในขนาดเนี้ยนะครับมันมันก็มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องจับกระแสตรงนี้ออกมาพูดไงถูกป่ะเออมัน
อืม เขาถึงได้บอกไงว่านางงามแต่ละปีมิสยูอย่างเงี้ยคำถามเนี่ยเขาพี่เลี้ยงเขาจะมีการเก่งแล้วก็เตรียมโพยเลยและเก่งอะไรก็คือจากข่าวกระแสพวกเนี้ย
อืม ก็ให้ให้พูด อืม
เพราะเหมือนคำถามมิสยูปีไหนไม่รู้ที่เมืองไทยโดนคำถามการเมืองมากๆอะแล้วคนตอบ
security กับ privacy ใช่ไหม
เอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ อ่าเออนั่นแหละอันนั้นก็เหมือนกันแล้วแล้วก็คือปรากฏว่า กลายเป็นว่าคนที่ตอบกึ่งกึ่งอ่ะตอบแบบ
ไม่โดนใจ
แบบเหยียบเหยียบเรือสองแคมประมาณนั้นนะประเทศไทยก็ชอบเล่นสำนวนกันประมาณว่าแบบจะเอาไปจะเอา security security
เออ นู้นก็ไม่ไป อันนี้ก็ไม่เอา
เลยก็ไม่ได้แล้วคุณมาให้เหตุผลเอาว่าทำไมคุณถึงเลือกอันนี้ exactly เลยก็ไม่ได้อีก กลายเป็นว่าคุณบอกอันนี้ก็สำคัญอันนั้นก็สำคัญคุณคือคุณพยายามจะตอบแบบนางงามไงคือคุณพยายามจะตอบแบบสวิงคุณพยายามจะตอบแบบ depoliticize อะคือคุณพยายามไม่เอาคำไม่ไม่ตอบคำถามแบบการเมืองอะสรุปแล้วก็ไม่โดนใจอยู่ดีเพราะว่าคนมันต้องการให้คุณฟันไปเลยอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณลองตอบใหม่ดิคุณลองตอบว่าเซเลนสกี้เล่นละครมากเกินไปอย่างเงี้ยคุณตอบว่าแบบสหรัฐอเมริกาทำไมคุณไม่เลิกส่งอาวุธให้ยูเครนสักทีอะไรเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมทำไมเยอรมันด่ารัสเซียทุกวันเลยแต่ก็ยังพยายามต่อสัญญาคุณจะได้ไหมผมถามจริงคือนึกออกไหมมันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ย
ใช่ ไหนดูดิปีนี้เวทีมันจัดที่ไหนวะ
ผมว่านี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจ พอยที่คุณให้มาเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับ
จัดที่อินโด
อินโดนีเซียอ๋อต้องบอกน้องบุตรีไปดูให้หน่อย ครับ <laughs> ก็ไม่คือคือผมผมคิดว่ามันน่าสนใจที่คุณบอกว่ามันเกิดขึ้นจากความเป็นการเมืองไง
<laughs>
ถูกป่ะ
นางงามเกิดขึ้นเพราะการเมืองและดำรงอยู่ด้วยด้วยการเมือง
ใน นะ เออแล้วแล้วตอนเนี้ยคุณจะมาเรียกร้องให้คำว่านางงามเนี่ยมันกลายเป็นคำที่ถูก depoliticize เนี่ยอ่ามันมันทำให้มันทำให้เห็นว่าประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับถ้าคุณไม่ศึกษามันจริงๆเนี่ยแล้วก็ไม่ไม่พยายามที่จะไปหาต้นตอมันเนี่ย
ใช่
มันจะกลายมาเป็นผ้าผืนเล็กๆสีดำที่มาปิดตาให้คุณมองไม่เห็นนี
อุ๊
่
ย
เห็นไหม มันต้องดูนะเออผมก็เพิ่งรู้จากคุณวันนี้แหละว่าว่ามันเกิดมาเพราะอย่างนี้ไม่งั้นผมก็จะผมก็จะคิดว่าคำว่านางงามมันคือคำที่ถูก
ว่า เออ นางสาวไทยก่อนนางสาวไทย
เออเออเออนางอะไรเนี่ยเออเนี่ยก็พูดพูดง่ายคือเอาผู้หญิงมาประกวดอ่ะเออเอาผู้หญิงมาแก้ผ้าให้ดูอ่ะพูดง่ายคุณ
แล้วถึงค่อยผันมาเป็น ใช่ บ้าเหรอคุณ
คือเอาผมผมพูดผิดตรงไหนผมบอกให้คือแบบผมดูครั้งแรกนะผมไม่รู้สึกชอบเลยไอการประกวดแบบเนี้ยผมรู้สึกมันลดทอนความเป็นมนุษย์
โอ้โห
คุณอยู่ดีๆคุณไปบังคับให้คนอื่นมาแก้ผ้าให้คุณดูแล้วคุณ
consent มาค่ะอย่างเงี้ย
ไม่แล้วแล้วคุณไปชี้วิจารณ์เขาว่าคนนี้เล็กคนนี้ใหญ่คนนี้ผอมคนนี้
เออใช่ ต้นขามีเซลลูไลท์
ใช่คือแบบไอ้เหี้ยทุเรศคือคุณไปทำอย่างนั้นมันอ่าโอเคพอละพอละผมพูดเยอะไปละนะ
ก็ดีค่ะที่คุณเอ่อรู้สึกว่าการเอาผู้หญิงมาเป็น object อย่างเงี้ยมันก็ไม่ดี
เอาที่ผมพูดจริง ผมไม่โอเคเลยผมไม่โอเคมาก
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังก็ก็วันนี้ก็ถือเป็นการเม้าท์มอยเกี่ยวกับเรื่องนางงามไปแล้วก็เนาะอาจจะไม่รู้มีสาระมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าก็อย่างที่ภูริพัฒน์เน้นย้ำไปว่ามันเป็น
ๆโอเค อืม
การเมืองตั้งแต่ต้นจนจบ
ครับ
แล้วถ้าเกิดเราไม่ acknowledge มันหรือไม่ยอมรับว่าเฮ้ยมันเป็นการเมืองเนี่ยและยิ่งทำให้มันพยายามตีมันออกห่างจากการเมืองเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นภัยมากกว่า
ใช่
เนาะ
นะครับก็เขาถึงบอกว่าถ้าคุณ รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับคือคุณตาบอดข้างเดียวแต่ถ้าคุณไม่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็คืออะไรฮะตาบอดสองข้างแค่นี้แล้วกันนะครับก่อนที่มันจะฮาไปมากกว่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ